สวัสดีครับนักเรียนป .สอง ทุกคนพบกับ aksononlearn วิชาวิทยาศาสตร์นะครับกับครูแม็กครับก็ต้องมาพร้อมกับหนังสือคู่ใจของเราครับใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วตอนนี้ยับหมดแล้วนะครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป .สอง เล่มที่หนึ่งของอักษรนะครับเรียนไปเรียนไปเรียนไปโอ้โหจะจบเล่มแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมาเกินครึ่งมาเยอะแล้วนะครับในคาบเรียนนี้เราจะมาทำการทบทวนนะครับความรู้ของเราในเรื่องของการดำรงชีวิตของพืชนั่นเองนะครับเป็นครั้งที่สองนะครับมาทำโจทย์นะครับมาตอบคำถามเป็นการเน้นย้ำนะครับว่าเราเข้าใจเรื่องนี้กันจริงหรือหลอกนะครับโอเคถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วก็มากันเลยครับอ่าชอบมากเลยเวลามีรูปนะครับเนี่ยชอบดูรูปกันใช่ไหมโอเคเริ่มครับข้อนี้บอกว่าให้เราดูภาพที่โจทย์ให้มานะครับแล้วก็ระบุว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือไม่นะครับถูกหรือไม่ถูกเพราะอะไรโอ้เห็นไหมครับต้องฝึกให้เหตุผลด้วยนะครับโอเคเริ่มต้นกันเลยฮะ ก็จะเป็นภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับนอนอยู่บนเตียงครับแล้วก็ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนครับดูได้ไงเอ่ยนี่ไงมีดาวขึ้นเต็มเลยมีดวงจันทร์ด้วยนะครับแล้วก็กำลังนอนคว่ำอยู่นะครับโอเคทีนี้สิ่งที่แปลกในห้องนี้คืออะไรเอ่ยโอ้ ในห้องนี้มีสิ่งที่แปลกอยู่ก็คืออะไรเอ่ยมีมีอ่ามีวอลเปเปอร์เป็นรูปดาวไม่ใช่นะฮะนี่นี่นี่แปลกอยู่นี่ครับในห้องนอนมีการปลูกอะไรไว้เอ่ยปลูกพืชนะครับเป็นต้นไม้ตกแต่งบ้านเอาไว้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะพวกเราก็สามารถตกแต่งบ้านโดยการใช้ต้นไม้ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นไม้ต้นไม้ปลอมนั่นเองครับใบก็ปลอมต้นก็ปลอมดินก็ไม่มีนะครับจับจับดูเอ้าเป็นพลาสติกโอ้โหนะครับแต่ตอนนี้เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าทาดาอ่าทาดา วางต้นไม้ไว้ในห้องนอนเพราะต้องการอากาศสดชื่นครับต้นไม้ในห้องทาดาเป็นต้นไม้ของจริงไม่จกตาโอเคไหมครับอ่าเป็นต้นไม้ของจริงครับถามว่าต้องการอากาศสดชื่นในห้องนอนเลยวางต้นไม้เอาไว้เป็นการกระทำที่ถูกต้องไหมเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรอเอ้าก็ครูแม็กครับต้นไม้เนี่ยนะครับมันจะปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาเราก็นอนแบบสบายไปเลยครับมีแก๊สออกซิเจนใจเย็นก่อนนะครับต้นไม้นะครับหรือว่าพืชเนี่ยจะปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาตอนไหนเอ่ยอ่าตอนที่มีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งต้องเป็นเวลาตอนที่มีแสงแดดจัดๆก็คือช่วงเวลากลางวันครับอ่าเพราะเนี่ยการที่ตอนนี้กำลังหลับอยู่นะครับ ต้นไม้ก็จะคายแก๊สอะไรเอ่ยคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับครูแม็กเคยบอกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เขียนยังไงนะ ซี โอ ทู นะครับเกิดจากกระบวนการหายใจของต้นไม้นั่นเองนะครับดังนั้นครับ ซี โอ ทู แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เราชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบเลยนะครับเพราะเราก็หายใจออกมาเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยจริงไหมดังนั้นนี่เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องครับเพราะอะไรเอ่ยนะครับในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยไม่มีแสงครับเพราะว่าไม่มีแสงอ่าไม่มีแสงก็จะไม่เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับแปลว่าในระหว่างนั้นจะมีเพียงกระบวนการหายใจเท่านั้นต้นไม้นะครับจะปล่อยเฉพาะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับต้นไม้นะครับจะปล่อยแก๊ส นะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาออกมาแบบรัวๆเราก็หายใจเข้าไปแบบรัวๆกลางคืนเนี่ยนะครับบางทีเราหลับสนิทไงแต่ว่าเราไม่รู้ตัวไงเฮ้ยเฮ้ยออกซิเจนไม่มีนะ นะครับเป็นไงละเมอคุณแม่เปิดประตูมาลูกฉันเป็นอะไรนะ นะฮะคุณแม่งงเลยนะครับมาครับรูปต่อมาครับผมดูภาพนะครับเหมือนเดิมครับเป็นเป็นคุณแม่นั่งพับเพียบเลยคุณแม่เรียบร้อยมากดูเก่งๆนิดนึงนะคุณแม่ปัดขนตามาดกมากด้วยนะครับอืมแล้วก็มีการปลูกปลูกอะไรเนี่ยนะครับดูแล้วเป็นแบบว่าผักสวนครัวนะครับเอาไว้ทำกับข้าวแน่นอน นะครับแล้วก็มีคุณลูกรดน้ำต้นไม้นะครับอ่ะรูปนี้บอกว่าไงเอ่ยวารีนะครับช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ทุกวันนะครับคือในเวลาตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยจะมารดน้ำต้นไม้เด็กหญิงคนนี้ชื่อวารีอ่าคุณแม่ชื่ออะไรวานอนนะครับ <laughs> คุณแม่มาละปลูกต้นไม้นะครับอ่ารดน้ำต้นไม้ครับในช่วงเวลาเช้าและเย็นครับจากการจำได้เราไม่ควรจะรดน้ำต้นไม้ตอนช่วงเวลาตอนเที่ยงเที่ยงใช่ไหมแดดมันร้อนรดไปนี่ต้นไม้ร้องขอชีวิตเลยนะครับอย่าอย่าทำฉันอย่าทำฉันนะครับเราควรรดตอนประมาณกี่โมงนะหกโมงเช้านะครับถึงแปดโมงนะครับมีแดดแบบเบาๆนะครับถ้าเป็นช่วงเย็นก็ตอนประมาณตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับจนถึงหกโมงเย็นหรือก็คือประมาณนะครับสิบหกนาฬิกาจนถึงสิบแปดนาฬิกานั่นเองครับดังนั้นวารีเธอทำถูกต้องเลยนี่ให้คะแนนปิ้งปองนะครับเพราะว่าอุณหภูมิของน้ำครับผม อุณหภูมิ ของน้ำเนี่ยทำไมเอ่ยเหมาะสมนะครับเหมาะสมแปลว่าอะไรไม่ร้อนเกินไปนะครับไม่ร้อนเกินไปอ่านะครับไม่ร้อนเกินไปถ้าเราเอาน้ำตอนเที่ยงเที่ยงไปไงโอ้โหน้ำรับความร้อนจากใครดวงอาทิตย์น้ำร้อนเลยเราไม่ได้จับไงเราเอาฝักบัวไปลองใช่ไหมเราไม่รู้ว่าร้อนครับลวกลงไปปุ๊บได้ผักลวกกินเลยนะครับอ่าโอเคไหมเพราะต้องลดช่วงเวลาเช้ากับเย็นเนี่ยถูกต้องวารีเธอแน่มากนะครับอ่าต่อมาครับข้อที่สามกันเลยครับนี่ นะครับอืมปลูกเลยครับนี่นี่ดูมีอุปกรณ์นะนี่มีนะครับอ่าอุปกรณ์การขุดดินพรวนดินมีบัวรดน้ำนะครับและเราสังเกตนะครับต้นไม้ในภาพนี้เราจะพบว่าตรงโคนต้นเนี่ยมันแปลกๆนะอืมตรงโคนต้นมีอะไรอยู่มีกองดินอยู่ใช่ไหมครับ แปลว่าต้นไม้พวกนี้เป็นต้นไม้ที่พวกเราเนี่ยตั้งใจจะไปทำไมเอ่ยไปขุดหลุมปลูกเลยนะครับแหมเป็นคนดีมากเลยนะครับรักโลกของพวกเรานะครับชานนท์นำต้นพืชมาปลูกในสวนเพราะเป็นที่โล่งและมีแสงส่องถึงนะครับจากการจำได้ครับแสงนี่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตเลยนะครับของพืชนั่นเองครับหากไม่มีแสงก็จะไม่เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงและพืชก็จะไม่สามารถสร้างอาหารได้งั้นควรต้องปลูกบริเวณที่มีแสงส่องถึงถูกต้องครับเพราะอะไรเอ่ยเพราะแสงเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับเป็นปัจจัยในการนะครับดำรงดำรงชีวิต ของพืชนั่นเองครับอ่าพืชต้องใช้แสงเพื่อดึงพลังงานมามาสร้างอาหารนั่นเองครับพืชต้องใช้แสงเพื่อนะครับเอาพลังงานจากแสงเนี่ยมาสร้างอาหารเก็บสะสมเอาไว้นะครับอาจจะสะสมในรากสะสมในลำต้นโอ้มีหลายแบบมากมายนะครับแต่ว่าพืชก็เลยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะว่ามีอาหารนะครับส่วนสัตว์กินพืชก็มากินพืชต่อก็จะได้รับอาหารที่เก็บสะสมในพืชนั่นเองครับแล้วก็จะมีสัตว์นะครับมากินสัตว์ต่อเราเรียกว่ามีผู้ล่านะครับคนที่ถูกกินสัตว์ที่ถูกกินก็เป็นไงเป็นเหยื่อนะครับก็เป็นการถ่ายทอดพลังงานกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสรุปกันเรียบร้อยนะครับในสามรูปนี้ชานนท์ถูกต้องนะครับวารีถูกต้องครับอ่าอ่าทาดานะครับไม่ได้นะครับห้ามปลูกต้นไม้ของจริงเนี่ยนะครับไม่เอานะในห้องนอนนะครับเราไปปลูกข้างนอกห้องดีกว่านะครับห้องนอนเราเนี่ยเราเอาไว้นอนนะฮะอ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะมาต่อกันเลย ต่อมามีรูปนะครับแล้วก็ให้เราดูนะครับข้อมูลที่กำหนดมาแล้วก็ให้ตอบคำถามครับเป็นเรื่องของธาตุอาหารของพืชธาตุอาหารของพืชก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำไมเอ่ยสำคัญฝุดๆไปเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ขาดไม่ได้ครับธาตุอาหารเนี่ยต้องดูดเข้ามาทางรากใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าก็เอามาทำเป็นอะไรเอ่ยนะนะฮะสะสมเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นอาหารนะครับรวมถึงเป็นสารเคมีสำคัญที่พืชจำเป็นต้องใช้นะครับก็จะมีน้ำมาช่วยละลายแล้วก็ส่งไปตามส่วนต่างๆของพืชเหมือนกับระบบเลือดของเราที่นำนะครับสารสำคัญต่างๆนะครับไปให้นะครับร่างกายในจุดต่างๆนั่นเองนะโอเคมานะครับเขาบอกว่าอะไรกันบ้างครับโจทย์ข้อนี้เริ่มเลยครับ ธาตุอาหารของพืชแบ่งออกเป็นธาตุอาหารหลักคือธาตุที่พืชต้องการมากแต่มีอยู่ในดินน้อยอ่านะครับพืชต้องการมากแต่มีอยู่ในดินน้อยโอ้โหนะครับแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสมไหมครับเนี่ยไม่เหมาะสมหรอกอยากได้เยอะแต่มีน้อยนะครับต่อมาธาตุอาหารรองธาตุอาหารที่พืชต้องการรองจากธาตุอาหารหลักโอเคนะนะครับซึ่งธาตุเหล่านี้จะมีอยู่ในดินปริมาณมากโอเคแสดงว่าถ้าเกิดเราจะปลูกพืชครับนะครับเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องธาตุอาหารรองเพราะว่ามีในดินเยอะไหมมีในดินเยอะนะครับมีอยู่มากแต่พืชก็ไม่ได้ต้องการมากหมายความว่ายังไงก็เพียงพออยู่แล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่มันน่ากังวลคือธาตุอาหารหลักนั่นเองครับเราจึงต้องมีการเพิ่มธาตุอาหารหลักนะครับให้กับดินที่เราปลูกพืชนั่นเองโอเคนะครับและต่อมาคือธาตุอาหารเสริมนะครับถ้าเราอยากให้พืชของพวกเรานะครับสามารถนะครับอ่านะครับมีการดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับแบบว่า perfect แบบว่าดีเยี่ยมเลยนะครับก็จะต้องใส่ธาตุอาหารเสริมเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มนะครับความสามารถในการอยู่รอดของพืชนั่นเองครับโอเคเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการน้อยและมีอยู่ในดินน้อยด้วยแปลว่าเราก็ควรต้องทำไมเสริมเข้าไปให้ไงนะครับธาตุอาหารของพืชนอกจากจะมีอยู่ในดินแล้ว ยังมีอยู่ในปุ๋ยชนิดต่างๆเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดนะครับแล้วก็ปุ๋ยเคมีปุ๋ยก็คือสิ่งที่เราเติมลงไปในดินเพื่อให้มีธาตุอาหารเหมาะกับการปลูกพืชนั่นเองครับโอเคพวกเราอ่านกันเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับก็พบว่าธาตุอาหารในดินนั้นนะครับส่งผลต่อการเจริญเติบโตงอกงามนะครับของพืชของเรานั่นเองมาดูคำถามกันดีกว่าว่าเขาจะถามว่าเราว่าอะไรกันบ้างนะครับมาเติมคำลงในช่องว่างกันเลยอ้าวเริ่มครับไนโตรเจนอืมคุ้นคุ้น ฟอสฟอรัสอืมคุ้นๆนะครับ แล้วก็โพแทสเซียมครับอืมก็คุ้นเหมือนกันครับ เอ็น พี เค ครับเป็นธาตุที่พืชต้องการมากนะครับโอ้โหต้องการมากเลยนะครับขาดไม่ได้ดังนั้นธาตุเหล่านี้ก็คือขาดเธอไม่ได้นะเป็นธาตุอาหารหลักครับผมอืมธาตุอาหารหลักเลยนะได้โปรดเติมให้ฉันหน่อยนะครับโอเคขาดไม่ได้เน้นคำนี้ครับขาดไม่ได้แปลว่าต้องเป็นหลักเลยนะครับต่อมาแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับแล้วก็กำมะถันนะครับเป็นจุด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 เอาไม่ยอมบอกอีกแล้วนะครับเราอ่านต่อเป็นอะไรนะ เอ่อเป็นจุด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 เพราะมี อยู่ในดินมาก แล้วก็พืชต้องการรองอ๋อ นี่เลยครับพืชต้องการรองมาจากธาตุอาหารหลักนะครับนั่นก็คือธาตุอาหารรองนั่นเองอ่าเก่งมากครับผมธาตุอาหารรองอ่ารองลงมาจากไหนจากหลักนะครับต่อกันเลยครับจุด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 มาถึงไม่บอกอะไรเลยครับบอกว่าเป็นธาตุที่พืชต้องการน้อยสุดโอเคต้องการน้อยสุดคือเอามาแค่ทำไมเอามาแค่เสริมเฉยๆนะครับอ่ะเสริมชั้นไหนสิเผื่อจะดีขึ้นนะครับเราเรียกว่าธาตุอาหารเสริมครับธาตุอาหารเสริมอืมนะครับเป็นธาตุที่พืชต้องการน้อยสุดได้แก่คลอรีนนะครับแมงกานีสทองแดงเหล็กสังกะสีโบรอนนะครับโอ้มีอีกชื่อหนึ่งครับโมลิบดินอ่าโมลิบดินัมนะครับชื่อน่ากลัวมากนะฮะเหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยนะฮะอ่ะโอเคก็จบเรียบร้อยครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับมีต่อไหมมีอีกสองข้อครับมาเลย ปุ๋ยที่ได้มาจากการเน่าเปื่อยของซากพืชซากสัตว์นะครับคืออ่าปุ๋ยที่ได้มาจากการเน่าเปื่อยของซากพืชซากสัตว์นะครับเราเอาซากพืชซากสัตว์มากองรวมกัน <laughs> มีอะไรบ้างเร็วอ่าคุณแม่ไปตัดหญ้ามาเอาซากพืชมาวางรวมกันคุณพ่อไปตัดอ้อยมาเอาซากอ้อยมาวางรวมกันอ่ะปล่อยให้มันหมักไปอุ้ยคุณแม่ครับแล้วซากสัตว์ล่ะอ่ะมีหนูตายโยนเข้าไปนะครับโอ้โหน่ากลัวมากอันนี้เรียกปุ๋ยอะไรเอ่ยเป็นปุ๋ยหมักครับผมเป็นปุ๋ยนะครับหมักนะครับอ่าแต่ถ้าเราเอามูลของสัตว์ครับมูลคืออะไรเอ่ยก็คือสิ่งที่สัตว์ขับถ่ายออกมานะครับขับถ่ายออกมาเราเรียกว่าปุ๋ยอะไรเอ่ยปุ๋ยคอกครับเอาสิ่งที่สัตว์ขับถ่ายออกมาเราเรียกว่าปุ๋ยคอกนะครับเอามาหมักเอาไว้เลยครับและเราจะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพดีมากแต่กลิ่นเนี่ยจะตุยๆหน่อยนึงนะครับเดินผ่านนี่แบบว่าไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับมาครับข้อที่ห้าบอกว่าจุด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  ปุ๋ยที่ได้จากการสังเคราะห์จากสารเคมีชื่อก็บอกอยู่แล้วครับสารเคมีเอาสารเคมีมาสังเคราะห์สังเคราะห์แปลว่าสร้างอยากได้ธาตุอะไรบ้างอยากได้ธาตุอาหารหลักหรือรองหรือเสริมสังเคราะห์มาเลยจับรวมกันปุ๊บใส่เข้าไปต้นไม้ยิ้มเลยได้ธาตุเป็นไงดีเยี่ยมแต่สารเคมีเหล่านี้นะครับมันจะลงไปแล้วก็สะสมในดินเพราะว่าเราใส่ลงไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นสารที่มาจากธรรมชาติจริงไหมถ้าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยมาจากธรรมชาตินะครับมันก็กลับคืนสู่ธรรมชาติแต่สิ่งที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเข้าไปปนนะครับในธรรมชาติและก็เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเราเรียกว่าปุ๋ยเคมีนั่นเองครับแต่ว่าถ้าพูดกันตามความเป็นจริงเลยปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับบอกเลยว่าประสิทธิภาพนั้นดีเยี่ยมเพราะว่าเรารู้ไงว่าต้องการอะไรใช่ไหมเราจัดให้แบบตรงๆเลยนะครับการที่เราเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาให้เนี่ยมันก็จะมีทั้งสารที่พืชต้องการและก็สารที่พืชไม่ต้องการโอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดปุ๋ยเคมีเนี่ยจัดไปเลยตรงๆนะครับติ๊กมาเลยอยากได้อะไรบ้างจัดให้ โอเคไหมครับอ้าวเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็นะครับจบนะฮะในเรื่องของการที่นะครับอธิบายนะครับเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะครับเราก็สามารถจบบทนี้ได้อย่างสวยงามเลยนะครับและในครั้งถัดไปเราจะขึ้นบทใหม่นะฮะขึ้นบทใหม่นั่นก็คือบท เกี่ยวกับพืชอะไรเอ่ยมีมีมีดอกนั่นเองนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนนะครับอย่าลืมนะครับนำหนังสือเล่มนี้มาด้วยครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป สอง เล่มที่หนึ่งของอักษรนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education